พอแล้วลูกหลานก็ได้
อ้ำมาถ่ายเลยผ่านแม่หลวงไปแล้ว
ถ้าไหว้ที่ให้ลูกให้คำขันแล้วหนูก็ไหว้เขา ให้เขาจับขันแล้วหนูก็ยกมือไหว้ให้เขาจับขันไว้ ให้เขาจับขันเลยแล้วหนูก็ปล่อยมือ เออ หนูปล่อยมือหนูยกว่าเออกลับแล้วลูกกลับลง กลับลงลงนั่งเลย ทำไมไม่กลับตั้งแต่แรกล่ะลูก เออกลับลง
นี่แหละกลับคนนั้นละ
เก็บของก็ตอนลูกหลานต้อง
โจเท่ากันกัน
นี่มันงง อันนี้
ไปน้ำนะ กระทนเท่ากันเลย
ไม่ใช่ หมดมันหมดลูกเลิกกับลูกเลิกกับเรียกแค่คอเลย
<laughs>
บวชพรรษาแล้วเนี่ย
ลูกหัวเนี้ย